มารู้จักวิธีป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันดีกว่า ใส่แว่นนี้นะ แล้วเราไปรู้จักโควิดกัน
สถานีต่อไปสะพานตากสิน
ดูผู้หญิงคนนั้นสิคะ
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
ไวรัสโคโรนาเกาะเต็มมือเลย
Next station สะพานตากสิน
เขากำลังจะออกจากรถไฟนี่ เอ๊ะ จับราวด้วย แย่แล้ว มีคนจับราวต่อ แล้วใช้มือจับหน้า แบบนี้ไวรัสเกาะเต็มหน้าเลย พี่คนนั้นเขาไอโดยไม่ปิดปาก โชคดีนะ ที่เด็กที่อยู่ใกล้ใส่หน้ากากป้องกัน วิธีป้องกันไวรัสเข้าสู่ร่างกาย และป้องกันไม่ให้เราแพร่สู่คนอื่น คือการสวมหน้ากาก มาดูกันดีกว่าว่าหน้ากากมีแบบไหนบ้าง หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ หน้ากากคาร์บอน หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากากผ้า มาดูวิธีอื่นๆ ที่ช่วยให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนากันดีกว่า หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีคนจำนวนมาก สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ กินอาหารปรุงสุกใหม่ๆ อย่าลืมใช้ช้อนกลาง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ แค่นี้เราก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนิทานชุดภูตจิ๋วกับโรคโควิด สิบเก้า และครูจุ๋ม-ฤทัย จงสฤษดิ์ ผู้เขียนใจดีที่ถ่ายทอดเรื่องยากๆด้วยนิทานแสนสนุก อ่านเรื่องราวของภูตจิ๋วกับโรคโควิด สิบเก้า ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nanmeebooks ดอท คอม และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ